แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากครับเย็นวันนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้จังหวัดไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบนะครับรวมถึงการประกาศฉบับที่สิบประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาถึงฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันนะครับผมมีผลกระทบจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ครับรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับกับกับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับอยู่ที่สวนของคุณแม่สาครท่านผู้ชมปรากฏว่าบรรยากาศดีมากๆท่านผู้ชมครับนี่โอเคมีฝนตกทางโน้นด้วยนะครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมท่านผู้ชมครับช่วงเย็นวันนี้นะครับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับพื้นที่สีแดงคือพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะครับผมได้แก่จังหวัดต่อไปนี้ท่านผู้ชมได้แก่จังหวัดอุดรธานีสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์นะครับนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีนะครับจังหวัดตราดนะครับจังหวัดระนองนะครับพังงาภูเก็ตนะครับผมส่วนพื้นที่จังหวัดสีเหลืองนะครับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับก็จะมีหลายจังหวัดเลยท่านผู้ชมโดยได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกนะครับเลยหนองบัวลำพูพิจิตรเพชรบูรณ์ชัยภูมิขอนแก่นบุรีรัมย์นครราชสีมาลพบุรีสระบุรีนะครับนครสวรรค์อุทัยธานีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะครับแล้วก็จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอ่างทองสิงห์บุรีท่านผู้ชมก็มีส่วนของหนองคายบึงกาฬนครพนมด้วยนะครับแล้วก็และลงมาจะเป็นจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีกระบี่ตรังนะครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับพื้นที่ของท่านฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผมส่วนการนะครับพยากรณ์อากาศประจำวันท่านผู้ชมนะครับเย็นวันนี้จนถึงเย็นวันพรุ่งนี้ก็มีการแจ้งเตือนขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ฝนตกหนักมากนะครับผมและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับนี้นะครับผมชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ไว้ด้วยนะครับผมภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาลำปางน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลกพิจิตรและเพชรบูรณ์ครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับภาคกลางนะครับมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีครับ กรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมภาคตะวันออกนะครับมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ทะเลอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรครับผม แล้วก็ส่วนทางสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับผมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับมีฝนตกหนักบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับผมภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ ทะเลอันดามัน ภูเก็ตขึ้นมาคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร กระบี่ลงไปคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียวครับผม ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนการประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับถึงฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยและคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันมีผลกระทบจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ครับฉบับที่ สิบ แล้วท่านผู้ชมลงวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า ครับมีใจความดังนี้ท่านผู้ชมช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนทำให้ไทยมีฝนเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ครับจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะครับท่านผู้ชมเราไปดูจังหวัดวันที่ สิบสอง กันเลยนะครับ สิบสอง กรกฎาคมท่านผู้ชมภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงรายพะเยาลำปางแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากกำแพงเพชรนะครับและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารยโสธรกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมิมหาสารคามร้อยเอ็ดอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับส่วนวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคม หกห้า นะครับมีผลกระทบในภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิจิตรพิษณุโลกตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ยโสธร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด อำนาจเจริญ นครราชสีมานะครับ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลครับ คาดว่าจะเกือบเกือบทุกๆจังหวัดทุกๆภาคของประเทศเลยนะครับผมผมอ่านแบบเยอะมากๆท่านผู้ชม ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันนะครับและอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรได้นะครับบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรได้ ส่วนอ่าวไทยตอนล่างนะครับคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกห้า ไปด้วยครับ จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับผมนี่ก็เป็นประกาศฉบับที่อ่าสิบแล้วนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมส่วนท่านผู้ชมถ้าหากเราเราจะมาดูว่าฝนตกหรือไม่อย่างไรนะครับในแต่ละพื้นที่นั้นนะครับแนะนำแอป windy ดอท คอม นะครับผมก็จะมีส่วนของการดูว่าตอนนี้ฝนตกหรือไม่อย่างไรท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับผมผมจะดูว่าตอนนี้ ผมทำคลิปนะครับเย็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า นะครับจะสังเกตว่ามีฝนท่านผู้ชมมีฝนนะครับภาคเหนือก็มีเล็กน้อยท่านผู้ชมที่ผมอยู่นะครับจังหวัดลำพูนอำเภอแม่ทาก็มีฝนซึ่งตกไปแล้วท่านผู้ชมแล้วก็มีบางส่วนข้างหลังนี้ผมด้วยนะครับจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแพร่น่านพะเยาฝนตกหรือไม่อย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปได้นะครับผมส่วนที่ภาคอีสานก็มีเยอะเหมือนกันท่านผู้ชมโดยเฉพาะขอนแก่นอุบลราชธานีนครราชสีมาแล้วก็แถวๆที่หนองคายเลยเวียงจันทน์ด้วยนะครับผมก็มีฝนตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชมนะตอนนี้นะภาคใต้ก็มีเยอะเช่นเดียวกันกรุงเทพมหานครอาจจะมีนิดหน่อยนะครับผมภาคตะวันออกก็มีบ้างที่ชลบุรีนะครับผมแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับตรังท่านผู้ชมแล้วก็ภาคใต้ อ่าสามจังหวัดในภาคใต้ก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับผมส่วนถ้าหากจะมาดูว่าโซนของวันที่ต่างๆจะมีฝนหรือไม่นะครับก็จะมีสามารถดูได้ที่ด้านขวาท่านผู้ชมอ่าท่านผู้ชมมาดูไปที่สปปลาวก่อนท่านผู้ชมสปปลาวก็ตกบ้างเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนใหญ่แล้วท่านผู้ชมก็คือที่สปปลาวนั้นนะครับเรดาร์เขาจะอ่าเหมือนจะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะครับผมนี่นะฮะ เรดาร์จะไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่อ่ะมาดูส่วนของฝนและฟ้าผ่ากันนะครับก็จะเป็นการพยากรณ์อากาศประจำวันท่านผู้ชม นี่ณตอนนี้นะครับเย็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกห้า จะสังเกตว่ามีฝนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวท่านผู้ชมอันนี้คือโซนวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมอ่าผมจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือวันที่ สิบสอง นะครับผมอันนี้คือ สิบสอง จะสังเกตว่าจะมีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่อยู่โซนของทะเลอันดามันนะครับพัดขึ้นมานะครับปกคลุมนะครับผมจากการพยากรณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมก็คือมีพัดปกคลุมขึ้นมาเยอะเลย สิบสอง สิบสาม สิบสาม ตอนเย็นก็จะมีฝนตกเยอะมากท่านผู้ชมค่อนไปทางสปป.ลาวด้วยนะครับผมที่ผมจะไปเที่ยวที่อ่าที่หลวงพระบางก็จะมีฝนเช่นเดียวกันท่านผู้ชมเราเจอกันที่สปป.ลาวนะครับผมสิบสี่ก็เยอะเช่นเดียวกันท่านผู้ชมพอวันที่สิบห้าอันนี้คือเข้าวันที่สิบห้าแล้วนะครับจะสังเกตว่าฝนเริ่มลดลงท่านผู้ชมสิบห้าฝนเริ่มลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ตอนเย็นก็จะยังมี คงมีฝนอยู่นะครับผมสิบห้า สิบหกนะครับผมทั้งนี้ต้องรอใกล้ๆอีกทีใกล้ๆวันอีกทีเพราะว่าบางทีการพยากรณ์อากาศอาจจะคลาดเคลื่อนได้ในช่วงเวลานั้นนะครับผมสิบหก สิบเจ็ดก็อาจจะมีฝนอยู่ท่านผู้ชมโอเคโดยประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับพื้นที่ของท่านฝนตกมากน้อยอย่างไรก็รายงานสภาพอากาศกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับผมแล้วก็ผมก็จะนำข่าวสารมาบอกกันอีกทีว่าช่วงนี้จะมีฝนหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็คาดว่าคงจะมีการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันออกมาอย่างเรื่อยๆท่านผู้ชมจนถึงวันที่สิบสี่นั่นแหละผมว่านะจนกว่าตัวมรสุมนี้จะสงบลงนะครับถึงฝนตกหนักขึ้นหนักมากบริเวณประเทศไทยซึ่งช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องที่ทำนาทำไร่ทำนาก็เริ่มปลูกดำกล้ากันแล้วนะครับผมก็ปลูกดำนานะครับผมปลูกข้าวกันแล้วนาหวานบ้างนาปลูกบ้างนะครับผมโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยครับผมสวัสดีครับ